ผมจะพาไปดูชีวิตของคนคนนี้ นะฮะน่าสนใจมาก นะเขาชื่อเล่นว่าฉี
อาฉี
แต่เขาเป็นช่าง เขาเรียกว่าช่างฉี
ช่างฉี
นะฮะเขาไม่ใช่ญาติกับช่างช่วยนะ แต่เขาว่าชื่อฉี
อาฉี
ชีวิตเขาน่าสนใจมาก
ค่ะ
เอาดูก่อนนะ คือเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเจอรถคันหนึ่งนี่สภาพซ้ายมือเห็นไหมเป็นรถคันนี้สภาพต่อเติมเนี่ยเหมือนกับรถเขาเรียกว่าเป็นรถซาเล้งอะ แต่ว่าต่อเติมเป็นบ้านก็ใช่เป็นวิมานก็ไม่ผิดมากนัก
เป็นรถบ้านเลยเหรอ
เนี่ยนะมาจอดอยู่ตรงนี้บริเวณชายหาดนาจอมเทียนสัตหีบชลบุรี จอดเนี่ย1 เดือนที่ผ่านมาแล้วจอดอยู่อย่างนี้เขาก็อยากรู้ว่านี่ พิมพ์เขาเรียกว่าฉีดเขาเรียกว่าอะไรพ่นสีเท่าพเนจร
อืม อืม
เขาก็เลยไปถามนะเพราะว่าข้างล่างมีป้ายรับซ่อมต่อเติมบ้านสร้างบ้านงานเชื่อมไฟฟ้าประปาติดต่อเบอร์นี้ช่างฉีว่าอย่างนั้นนี่เขาก็ไปสอบถาม ช่างฉีเนี่ยนะ ชื่อจริงว่านายสินชัยวัฒนา อายุ55 ปีเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานี่ ปัจจุบันมีอาชีพช่างก่อสร้างแต่ว่าเขาป่วยด้วยเส้นเลือดในสมองตีบท่านผู้ชมฟังนะฮะ ป่วยด้วยเส้นเลือดในสมองตีบแขนซ้ายใช้การไม่ปกติแต่ไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานนี่สำคัญตรงนี้ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้กับโชคชะตาในชีวิตนะครับป่วยเป็นเส้นเลือดนะฮะแขนซ้ายไม่ทำงานแต่ใจยังสู้อยู่นะครับเป็นช่างมาจ้างเลย นี่นะครับเนี่ยทำได้ทุกอย่างนี่นะฮะคุณสินชัยหรือช่างฉีเนี่ยบอกว่ามีลูก2 คนคนหนึ่งเป็นตชด.ตายแล้วอีกคนหนึ่งเป็นช่างกรมอู่ทหารเรือ แต่ด้วยความที่ช่างฉีหรือลุงสินชัยเนี่ยรักในความเป็นสันโดษนะ ชอบใช้ชีวิตพเนจรนะจึงได้นำรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจมาดัดแปลงเป็นที่อยู่อาศัยและก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์ช่างและก็รับอาชีพนะฮะประกอบอาชีพรับเหมาช่างก่อสร้างเดินทางไปทั่วสารทิศใครจ้างนะทำเสร็จค่ำที่ไหนนอนที่นั่นว่าอย่างนั้นทีนี้ระหว่างที่นักข่าวไปถามนะไปเจอชุดเป็นชุดทหารอยู่ในรถของลุงเขาบอกลุงไอ้ชุดนี้เป็นยังไงบอกเฮ้ยนี่ผมนี่นะ ในอดีตเนี่ยนะผมเนี่ยเป็นนักรบนะว่าอย่างนั้นสมัยถูกกองทัพบกตอนนั้นเรียกไปต่อสู้รบในสงครามเวียดนามนะนี่ผมนี่แหละเป็นหนึ่งในทหารเนี่ยสงครามเวียดนามตอนนั้นเนี่ยไปสู้อยู่ชายแดนอรัญญประเทศขณะนั้นนะผมมียศ10 เอกนะทำหน้าที่ในการเก็บกู้ระเบิดนี่ในตอนนั้นเวียดนามเนี่ยยกทัพมาตีไทยจีนยกทัพมาตีเวียดนามจนมีชื่อขนานนามว่า จีนเนี่ยสั่งสอนเวียดนามนี่ผมนี่แหละเป็นหนึ่งในนั้นนี่เห็นไหม ชีวิตผมเนี่ยยกย่องเชิดชูคุณลุงสินชัยมากเลยนะช่างฉีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าเป็นโรคนะแต่ว่าไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเรานะครับครบ32ประการนะครับทำหน้าที่สุจริตต่อไป
ค่ะ
ช่างฉี
ช่างฉี
น่าสนใจมาก